สี่อาหารนี้ถ้ากินคู่กับไข่ต้มจะดีกว่าปกติหลายเท่าจะมีวิตามินอยู่กลุ่มหนึ่งครับมันจะต้องละลายในไขมันเท่านั้นครับถึงจะดูดซึมแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้นั่นก็คือวิตามิน A D E K ซึ่งในอาหารที่มีวิตามินกลุ่มนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีไขมันดีจากไข่แดงเพื่อที่จะทำให้เกิดการละลายและดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กได้จริงอันที่หนึ่งครับแครอทจะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนถ้ากินพร้อมกับไข่ต้มเพิ่มการดูดซึมเบต้าแคโรทีนเนี่ยได้สูงเกือบแปดเท่าและอันที่สองครับนัตโตะมีวิตามิน เค สอง เอ็ม เค เจ็ด ที่สูงที่สุดเลยถ้ากินคู่กับไข่ต้มไขมันดีจากไข่แดงจะช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามิน เค เข้าสู่กระแสเลือดได้ดียิ่งขึ้นอันที่สามครับผักโขมมันจะอุดมไปด้วยวิตามิน อี ถ้าเกิดเราทานคู่กับไข่ต้มไขมันดีจากไข่แดงมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมได้สูงถึง เจ็ดจุดห้า เท่า สี่ เห็ดต่างๆมันจะมีวิตามินดีอยู่ครับและถ้าเกิดเราทานคู่กับไข่ต้มไขมันดีมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินดีได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง